และทองคำสัปดาห์ที่ผ่านมาปิดปรับตัวสูงขึ้นเป็นสำเร็จแล้วนะคะ มีการดีดตัวขึ้นในช่วงท้ายตลาดของวันศุกร์ค่ะ ถึงแม้ว่าวันศุกร์เองทองคำจะปรับตัวลดลงหลังจากที่มีการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรหรือว่า Non-Farm Employment Change ประจำเดือนมกราคมนะคะ ซึ่งออกมาดีเกินคาดค่ะ ตลาดหรือว่า Consensus ของนักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าการจ้างงานในเดือนมกราน่าจะเพิ่มขึ้นราวๆ 120,000 ถึง 150,000 ตำแหน่งนะคะ แต่ตัวเลขจริงปรากฏว่ามีการจ้างงานเพิ่มขึ้นถึง 467,000 ตำแหน่งในเดือนมกราคมค่ะ ถือว่าเป็นตัวเลขที่พุ่งขึ้นค่อนข้างเยอะ แล้วก็สะท้อนให้เห็นว่าตลาดแรงงานสหรัฐยืดหยุ่นแล้วก็สามารถที่จะขยายตัวขึ้นได้ ถึงแม้ว่าจะเผชิญกับการระบาดของโควิด-19 สายพันธุ์โอมิครอนก็ตามนะคะ ปัจจัยนี้เองค่ะ ตลาดแรงงานที่แข็งแกร่งทำให้ตลาดกลับมาคาดการณ์มากยิ่งขึ้นว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดอาจจะมีโอกาสปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย 0.5 หรือ 0.5% หรือ 50 basis point ในการประชุมเดือนมีนาคมค่ะ ปัจจัยนี้เองหนุนดอลลาร์ให้มีการฟื้นตัวขึ้นจากระดับต่ำสุดในรอบ 2 สัปดาห์ พร้อมๆกับหนุนตัวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 10 ปีนะคะ ให้ดีดตัวขึ้นเคลื่อนไหวเหนือ 1.9% ปัจจัยนี้เองกดทองให้ร่วงลงมาค่ะ แต่ระดับต่ำสุดในวันพฤหัสวันศุกร์นะคะ บริเวณ 1,700 กับอีก 91 US dollar per ounce ค่ะ แต่ทองคำเองก็มีแรงซื้อนะคะ แรงซื้อ buy the dip เข้ามาค่อนข้างแข็งแกร่งเลย ส่วนหนึ่งคือตลาดค่ะ มีการเข้าซื้อทองคำเพราะว่าทองคำเป็นสินทรัพย์ที่ช่วยป้องกันความเสี่ยงจากเรื่องของความขัดแย้งระหว่างประเทศค่ะ ตอนนี้ค่ะความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับรัสเซียยังคงดำเนินต่อไปนะคะทำเนียบขาวเองก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์ในช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะว่า รัสเซียอาจจะมีการบุกยูเครนได้ as soon as tomorrow ก็คืออย่างเร็วสุดอาจจะเป็นวันนี้พรุ่งนี้เลยก็ได้นะคะ ปัจจัยนี้เองทำให้นักลงทุนกลับเข้ามาซื้อทองคำเป็นระยะ เช้านี้เองก็มีแรงซื้อเพิ่มเติมค่ะ เนื่องจากตัวตลาดจีนนะคะ กลับมาเปิดทำการเป็นวันแรกหลังจากที่หยุดตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาในช่วงเทศกาลตรุษจีนนะคะ ปัจจัยนี้เองหนุนทองให้ดีดตัวขึ้นค่ะ ฟื้นตัวขึ้นจากโลในวันศุกร์ ดีดตัวขึ้นต่อในช่วงเช้าวันนี้จนกระทั่งทดสอบระดับสูงสุดบริเวณ 1,814 US dollar per ounce อีกครั้งนะคะ โดยรวมทองคำดีดตัวขึ้นได้ มีแรงขายสลับออกมา แต่พอมีแรงขายแล้วทองคำมีการร่วงลงมาอยู่ในโซนประมาณ 1,790 1,780 กว่าๆก็มีแรงซื้อเข้ามาเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นนักลงทุนค่ะสามารถใช้กรอบนี้เป็นกรอบในการทำกำไรระยะสั้นได้นะคะ ถ้าหากว่าทองคำยังคงไม่สามารถดีดตัวขึ้นไปยืนอยู่เหนือแนวต้านบริเวณ 1,814 1,821 ถึง 1,825 และ 1,835 นะคะ โซนนี้คือแนวต้าน ถ้าหากว่ายังไม่ผ่านทองคำอาจจะมีแรงขายสลับออกมา แล้วก็อ่อนตัวลงมาทดสอบแนวรับได้ค่ะ แต่รวมการที่ทองคำยังสามารถรักษาระดับเหนือแนวรับในโซน 1,800 เหรียญและแนวรับสำคัญในวันนี้บริเวณ 1,791 ถึง 1,788 ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่อาจจะทำให้นักลงทุนค่ะ กลับเข้ามาซื้อ buy the dip นะคะ ซื้อเพื่อเก็งกำไรจากการดีดตัวขึ้นในระยะสั้นๆนะคะ ดังนั้นวันนี้ค่ะ ถ้าหากว่าทองคำอ่อนตัวลงมา ยืนเหนือ 1,800 เหรียญได้นะคะ สามารถเข้าซื้อเพื่อทำกำไรระยะสั้นได้ โดยเผื่อไม้ไว้ด้วยนะคะ ไม้ที่สำคัญจะอยู่บริเวณ 1,791 ถึง 1,788 การหลุด 1,788 จะทำให้มุมมองเชิงลบของชาร์ตมากยิ่งขึ้น ดังนั้นหลุด 1,788 แนะนำว่าให้ถอยจุดซื้อค่ะ ไปยังแนวรับ 1,780 US dollar ounce และใช้ 1,780 เป็นจุด stop loss นะคะ การดีดตัวขึ้นให้เน้นทำกำไรระยะสั้นเป็นระยะค่ะ อาจจะจับตาแนวต้านบริเวณ 1,814 เป็นแนวแรก ถ้าหากว่าทองคำยังไม่สามารถทะลุได้ ใช้จุดดังกล่าวเป็นจุดในการทยอยแบ่งขายทำกำไรค่ะ ยืน 1,814 สามารถถือสถานะต่อไปรอขายบริเวณแนวต้านถัดไป ในโซนแรกบริเวณ 1,821 ถึง 1,825 และแนวยืดขยายที่บริเวณ 1,835 ถึง 1,832 ค่ะ แนะนำเก็งกำไรในระยะสั้นๆเป็นหลัก เพราะว่าสัปดาห์นี้ยังมีอีกหลายๆปัจจัยที่อาจจะส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของทองคำนะคะ ปัจจัยในประเทศจะเป็นการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือว่ากนง.ธนาคารแห่งประเทศไทยในวันพุธค่ะ ตลาดคาดการณ์นะคะว่ากนง.จะยังคงอัตราดอกเบี้ยในการประชุมครั้งนี้รวมถึงมีแนวโน้มที่จะคงดอกเบี้ยตลอดทั้งปีนี้ที่ 0.5% ค่ะ แต่จะต้องติดตามความเห็นเกี่ยวกับเศรษฐกิจนะคะ ว่ากนง.มีความเห็นเกี่ยวกับเศรษฐกิจอย่างไรบ้างนะคะ รวมถึงความเห็นต่างๆ เกี่ยวกับฟันฟลอเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของค่าเงินบาท อาจจะกระทบต่อการเคลื่อนไหวของค่าเงินบาทในระยะสั้นๆได้ค่ะ นอกจากนี้สัปดาห์นี้ค่ะ ถึงแม้ว่าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐจะค่อนข้างเบาบาง แต่มีตัวเลขสำคัญที่รออยู่ในช่วงวันพฤหัสนะคะ ตัวเลขที่ว่านั้นเป็นตัวเลขดัชนีราคาผู้บริโภคหรือตัว CPI ค่ะ ซึ่งจะเปิดเผยในวันพฤหัสนี้นะคะ เงินเฟ้อที่พุ่งขึ้นอาจจะส่งผลกับทองได้ทั้งสองทิศทางนะคะ จุดหนึ่งถ้าถามว่าเงินเฟ้อพุ่งแรงอาจจะทำให้นักลงทุนยิ่งคาดการณ์มากยิ่งขึ้นว่าเฟดจะต้องดำเนินการแบบ aggressive หรือว่าขึ้นดอกเบี้ยอย่างแข็งกร้าวเพื่อสกัดเงินเฟ้อ ซึ่งจะเป็นปัจจัยกดดันทองค่ะ แต่อย่าลืมว่าเงินเฟ้อกับทองคำเป็นของคู่กันนะคะ เพราะฉะนั้นเงินเฟ้อในอีกด้านหนึ่งอาจจะทำให้นักลงทุนกลับเข้าซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่ช่วยป้องกันความเสี่ยงจากเรื่องของเงินเฟ้อได้ เพราะฉะนั้นความผันผวนที่เกิดขึ้นในช่วงปลายสัปดาห์นี้ อาจจะทำให้นักลงทุนทองคำต้องระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะ ก่อนจะลากันไปวันนี้เป็นขอฝากโปรโมชั่นของ YLG Futures นะคะตอนนี้มีโปรโมชั่นลดค่าคอมมิชชั่น 80% ของ Product ในตลาด TFEX ทุก Product เลยค่ะ หรือใครสนใจเทรดในตลาด Futures ต่างประเทศนะคะ YLG Futures มีการร่วมมือกับตลาด CME Group ตลาดอนุพันธ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ พานักลงทุนไทยไปเทรดสัญญา Futures ต่างประเทศแล้วนะคะ สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ค่ะ